ดีครับกลับมาพบกับมาวิน Marvel on the way กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่
Space inspirium
มันก็คือพิพิธภัณฑ์นะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ 2 วัน 1 คืนนะคะ วันนี้เราจะ เริ่มต้นกันด้วยไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์อวกาศกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปพักที่โรงแรม Grande centre point space pattya นะคะ มีทั้งสวนน้ำแล้วก็กิจกรรมเยอะแยะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวนะคะ จะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้ทีมเราครบแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์กันเลยนะคะ ผู้ใหญ่ 50 บาทนะ แล้วก็เด็ก 20 บาท เวลเข้าไปแล้วคนแรก
เนี่ยต้องใช้ QR code สแกนตรงนี้
อ๋อ อ่ะ ไป ข้างในนะ โอ้โห เป็นเหมือนดวงดาวเลยอะ สวยไหม อ๋อ สูงมากเลย อ้าวเหรอ มันหลอกเราอะ สูงมากเลยอะ นี่ทำไมโลกถึงจึงมีสิ่งมีชีวิต เพราะว่ามีแรงดึงดูด
โลก
ทำไมเราถึงไม่ลอยจากโลกครับมาเวลรู้เปล่า ทำไมเราไม่ลอยจากโลกครับ เพราะว่าอะไร
ก็เพราะโลกมันมีเครื่องต้านแรงโน้มถ่วง
มีอะไร ฮะเขาเป็นเทคโนโลยีสำรวจโลกแล้วก็อวกาศนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ยุคต่างๆนะ ที่ค้นพบ สิ่งต่างๆของโลก ด้านใน เป็นคนที่ค้นพบเรื่อง แรงโน้มถ่วงของโลกนะ เซอร์ไอแซคนิวตัน ส่งลิงออกไปทดลองก่อนในปี 2504 นะ ของอเมริกา ลิงชิมแปนซีชื่อแฮม ขึ้นไปบนยานอวกาศ อยู่ในอวกาศ 16 นาที 36 39 วินาทีก่อนจะลงจอดในมหาสมุทรแอตแลนติก แล้วก็รอดชีวิต กลับมาได้ นี่มาเวลจะทดลองเดินบนดาวอังคารนะ น้ำหนักไม่เกิน 65 เล่นได้นะ เด็กเล่นได้ อ่ะลองดูซิเดินบนดาวอังคารจะเป็นยังไง อ่ะลอง เป็นไงเวล เดินบนดาวอังคารแบบไร้แรงโน้มถ่วงงี้ใช่ไหม ดูข้างบน มีเป็นรางอยู่ นี่เราจะเข้าไปดูหนังกันข้างในนะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงหนังนะคะ มาวินตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยากได้จังเลย
จุดกำเนิดสุริยะจักรวาลของเราเกิดมาจากดวงอาทิตย์ คนสมัยก่อนยกให้ดวงอาทิตย์เป็นดั่งเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ หรือวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์นี้อาจจะกลายเป็นจอมมารผู้ทำลายล้างก็เป็นได้ ดวงอาทิตย์สามารถยึดดาวทุกดวงไว้ในระบบสุริยะในแรงดึงดูดของมัน เริ่มที่ดาวพุธ ดาวเคราะห์ดวงนี้เล็กที่สุดในระบบสุริยะ มีพื้นผิวคล้ายดวงจันทร์ของโลกเรา ไม่มีบรรยากาศ ไม่มีสิ่งมีชีวิต ดาวศุกร์เป็นสถานที่ที่เหมือนนรกขนาดย่อม ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยนะ
คุณพ่อครับ ทำไมดาวศุกร์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์กว่าดาวพุธ ถึงร้อนกว่าดาวพุธล่ะพ่อ
เพราะดาวศุกร์นั้นอยู่ในสภาวะเรือนกระจก ความร้อนภายในดาวของมันจึงไม่ระบายออก มันจึงร้อนมากไงล่ะลูก จากจุดนี้ลูกจะเริ่มเห็นแล้วว่าโลกของเรานั้นสวยงามเพียงใด บนดาวอังคารที่ซึ่งจะเป็นก้าวต่อไปของมวลมนุษยชาติ และคงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ที่มนุษย์เราจะดำรงชีวิตอยู่ดาวดวงอื่นนอกจากโลก เมื่อลูกออกจากดาวอังคาร ลูกจะพบสถานที่ที่อันตรายแห่งหนึ่งในระบบสุริยะ แถบดาวเคราะห์น้อย ก้อนหินจำนวนมาก ลอยเกาะกลุ่มกันเป็นแถบเหมือนเข็มขัด ตอนนี้ลูกมาถึงดาวพฤหัสแล้วนะ ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยทีเดียว และจุดสังเกตของดาวดวงนี้อยู่ตรงจุดสีแดงขนาดใหญ่ ที่ตีเกลียวเหมือนก้นหอย ซึ่งก็คือพายุเฮอริเคนที่รุนแรง และมีขนาดใหญ่มากกว่าโลกของเราเสียอีก ดาวเสาร์ ดวงดาวที่เปรียบเสมือนมงกุฎเพชรแห่งระบบสุริยะ ล้อมไปด้วยก้อนน้ำแข็งอันนับไม่ถ้วน ที่กำลังโคจรอย่างช้าๆในหลายเส้นทาง มันดูสวยและมหัศจรรย์มากใช่ไหมล่ะ ดาวยูเรนัส ดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลที่สุดขั้วในระบบสุริยะ แต่ละฤดูกาลของดาวดวงนี้ยาวนานเป็นสิบสิบปี ดาวยูเรนัสก็มีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์ แต่ลูกจะสังเกตได้ยากเพราะมันเป็นสีดำ ในที่สุดเราก็มาถึงดาวดวงสุดท้ายในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวแห่งสายลม เพราะดาวดวงนี้มีลมที่รุนแรงและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง เสมือนลูกนั่งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตที่เร็วที่สุดบนโลก
ติดชิปให้ปลาโลมา เกมติดชิปให้ปลาโลมา เขาระบายสีนะ ตรงนี้เป็นเกมระบายสีแล้วมันก็จะไปอยู่บนนี่ ภาพเคลื่อนไหวอันนี้ หุ่นยนต์ที่เราระบายสีไปอะเนาะ มาเวลเลือกเป็นตัวอะไรครับ
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ใช่ไหม
มันคงยาก
วินเลือกแล้ว มาวินเลือกหุ่นยนต์ใช่ไหม
เดี๋ยวด้วยอะไรไป
เวลก็เลือกหุ่นยนต์เหมือนกัน มาเวลเขียนชื่อด้วยจะได้รู้ว่าของเวลใช่ไหม
เขียนยาก เขียนยากมากเลย
โอเค เจ๊เสร็จแล้วนี่เจ๊จะเริ่มสแกนละ ได้ไหม วิ่งไปแล้วรุ่นรถ ของเจ๊ปิงมาแล้วเป็นรถ ใช่ไหม เจ๊ปิงวิ่งแล้ว
ถ้าเป็นสีไม้มันคงระบายได้สวยกว่านี้
เป็นรูปมาเวลนะ เจ๊ปันขึ้นมาแล้วรถใช่ไหม ของเจ๊ปันก็เป็นรถเหมือนกัน อ่ะของเวลมาวางคว่ำลงไปลูก
อย่าเอามือไปจับคว่ำแล้วก็ปล่อยไว้
ขึ้นยังสิ มาแล้วนั่นไงหุ่นยนต์มาเวล เอาหุ่นยนต์มาเวล เดินใหญ่เลย ตั้งใจระบายมาก
เนี่ยมันเขียนชื่อคนในมือ
เสร็จแล้วนะ วางคว่ำลงไปเลย คว่ำลูกคว่ำหน้า อย่างนั้น ให้ตรงๆ จับให้ตรงๆ เอามือออก เอามือออก เดี๋ยวคอยดูนะ ของมาวินจะขึ้นมาหรือยัง ยัง ทำไมไม่ขึ้นนะ
ร้อยคุณแม่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นยัง อ๋อนั่นไงมาแล้ว มาแล้วนั่นไง ไหนตัวไหน อ๋อตัวนั้นของมาวิน ตัวนี้ใช่ไหม เดินเวียนหัวอยู่เนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ของ Marvel เหรอ
ได้
อ๋อ เข้ามาในยานอวกาศเหรอ ไป
เอาทำตัวลอยดิ
นี่
ไปทำตัวลอย
สถานี
นี่ของจริงอย่างนี้ นี่
นี่อะไรโถส้วมเหรอ
โถส้วม
โอ้ยโถส้วมอวกาศ
เนี่ยที่ฉี่ของผู้ชาย
เวลาหายใจไม่ออกก็เอามาดม
ต้องเอามาครอบไข่ไว้
อ๋อ
เวลา
นี่เราอยู่กันที่โรงแรมแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ชื่อว่า Grande Centre Point Space
Space Pattaya นะนี่ นี่เป็นแผนผังในโรงแรม Space Pattaya นะ นี่นะที่ตุ๊กตา ของสเปซ นี่ตุ๊กตาเขามีของที่ระลึกขายเยอะมากอะนะ
เราอยู่กันที่ห้องนอนแล้วนะคะ
ห้องเบอร์อะไรครับ
113
1130ไปซื้อหวยได้
มีอาร์กุชชี่ด้วย
เข้ามาก็เจอห้องน้ำก่อนเป็นอ่าง ตรงนี้ผ้าม่านปิดได้เปิดได้นะ
เอ้ยไอ้นี่ โอ้โหสามารถดูได้ แม่นี่มันโถส้วมญี่ปุ่นชัดๆเลย
อ๋อใช่
น่าดูเลยเนี่ยที่
ล้างก้นได้ไง เป่าลมด้วย เนี่ย แล้วก็มี shower ตรงนี้
เป่าลมร้อน
มีผ้าขนหนูให้3ผืนนะ แล้วก็มีชุดคลุม
แม่แล้วตรงนี้สามารถเปิดได้
นี่ อ่าฮะ
ป้ามันเอาขึ้นยังไงอะเจ้าเนี่ย
มีตู้เย็น ตู้เย็นมีน้ำนะ
ป้ามันเอาขึ้นยังไงเจ้าเนี่ย
น้ำอย่างเดียว
แล้วป้าเอาลงมาได้ไง
ก็น้ำเปล่าตรงนี้ น้ำแข็งเขาบอกว่าตักได้24ชั่วโมงนะข้างนอก มีที่ตักอยู่ ตรงนี้เป็นที่นอน
ป้าเอาลงมาได้ยัง
เวลรีวิวสิที่นอน ที่นอนน่าจะ7ฟุตไหมปาเนี่ย มันกว้างมากเลยนะ เหมือนจะกว้างมากกว่า6อ่ะ อ๋อ มัน2อันซ้อนกันอยู่นี่ไง
3 ฟุตครึ่งต่อ
7ฟุต แล้วก็มี daybed ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงาน
เอาไว้ทำกันบ้าน
แล้วก็ตรงนี้เป็น
ระเบียง
ระเบียงชมวิว
แต่ว่า
ปลั๊กไฟเยอะมากอะ
นู่นทะเลตรงนู้น เป็นน้ำตกนะน่าเล่นมาก ไป เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วลงไปเล่นน้ำตกกันดีกว่า คือจอทีวีของเรานะ Welcome Mr. ธีรศักดิ์กฤษณภูมิ
ไปว่ายน้ำ
ครับ
ไปว่ายน้ำแล้วแม่
ครับ ไป พาลูกลิงมาเที่ยว
ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นสวนน้ำนะครับ
โอเค ต้องมีอะไรครับจะเข้าสวนน้ำ
แนะนำคน
ต้องมีนี่นะ เขาเรียกว่าอะไร wristband ป่ะ
มันเป็นสายคาดมือถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้
โอเค นะ ตรงนี้ก็เป็นโซนน้ำตก ตรงนี้เป็นโซนคิดขับนะ มีเป็นของเล่นไม้ให้เล่น มาวินไปยิงละ ยิงดอกไม้ละ ตรงนี้เป็นโซนเด็กเล็ก โอ้โห ดูท่าเจ๊ปั่นมาก่อน โซนเด็กเล็กนะ เป็นแบบสระตื้น ตรงนู้นเป็นแบบมีคลื่น ตรงนู้นไกลๆนะ นี่เป็นโซนแบบ ทะเลนะ มีคลื่น อันนี้นะ โทเค็นแลกไอติมชาเขียวหรือวานิลาได้นะ 1 อัน แล้วก็ อันนี้แลกน้ำบลูฮาวายกับน้ำสีแดงนะไม่รู้น้ำอะไร ตรงนี้ก็เป็นแบบน้ำตกนะ สูงเลยอ่ะ มีสไลเดอร์นะนี่ เป็นท่อลงมาตรงนี้ มาวินกับป๊ามาแล้ว <laughs> อะไรอะจักรยานน้ำเหรอ จักรยานน้ำเหรอ ชนแล้ว
ให้เขาเปิดกระปุกแล้วหลังตอน แม่ค้ามันนินดอยแล้ว ตอนที่เหลือ
เดิน ไปตรงนู้นสิลึกปะไกลๆอ่ะ
ไอ้ตายอ่ะมันต้องไม่รู้ออกมันจะต้องตายหมด
เหรอ
มันก็จะตาย
เออนี่เป็นสระเด็กใช่ปะ นู่นตึกที่เราพักสูงมาก
เด็กที่จุ แต่ดูเขาดิ
นี่เราเอาโทเค็นไปแลกนะบลูฮาวายมา1แก้วใช่ไหมวินอร่อยไหม อร่อยไหนโชว์ให้เพื่อนดูสิ มาวินกินใหญ่เลยรสชาติเป็นยังไง
เย็บเอวหวัง
เปรี้ยวๆหวานๆนี่1โทเค็นไปให้อาม่าลองชิมซิอร่อยเปล่า
ไม่ได้
<laughs> หวานหวาน
มันไฟเวลดูมันไม่ได้หรอกนะ
สองสาวนี่มาเล่น สระทะเลนะตรงนี้เขาปิดอยู่ โอ้โหเรือบัมเรือบัม <laughs> เรือบัม เรือบัมเรือบัม เป็นไงเจ๊ปานสนุกไหม แป๊บนึงขอล้างตัวก่อน อ่ะพี่อ้อยมีใครไม่เต้นไหมมีใครไม่เต้นไหม ตอนนี้เราอยู่ตอนกลางคืนแล้วนะ ที่โรงแรม Grande centre point space pattya นะ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำที่เราเล่นปาร์ตี้โฟมกันไปเมื่อตอนเย็น พอตกกลางคืนเขาก็เปิดไฟเป็นแบบกลุ่มดาว สวยมากเลยอะ ตรงโซนนู้นก็จะเป็น ตรงที่เป็น เรือที่เป็นคลื่น แล้วก็นู้นเป็น ทะเลมืดละ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็เด็กๆอาบน้ำแล้วก็ชวนกันมาเล่นที่ห้องเกมนะคะ นี่เป็นเกมโต๊ะบอลนะคะ เล่นกันมันมาก แล้วก็นอกจากเกมตู้ๆแบบนี้แล้วก็ยังมีเป็นเกมรถแข่งนะคะ เกมขับเครื่องบิน แล้วก็เกมโยนห่วงปาลูกดอกนะคะ มีหลายอย่างให้เด็กเล่น ตรงนี้เล่นฟรีทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าต้องต่อคิวนิดนึงนะคะ ลงเวลาไว้ก่อนก็คือตามคิวนั่นเองเนาะ คืนนี้เรามานอนดูดาวกันนะนี่ แสงเหนือ
วันอยู่
อันนี้เป็น
กด
ดาวอะไรนั่นอะทางช้างเผือกเหรอ มันหมุนไหมอะ
ไม่ได้ทางช้างเผือกปะโถก็นั่นแหละ
แล้วก็ตรงนี้เป็นดาวที่เรามองเห็นจากหัวเตียงเลยนะ เหมือนเราอยู่ใน อะไรอะ มาดูแสงเหนือ เหมือนเลยอะ วิวด้านบนนะคะ เป็นสระว่ายน้ำชั้นบนชั้น 31 นะ ของ Space pattya นี่นะ เห็น Terminal 21 เลยนะ ติดกับโรงแรมเลย โรงแรมเครื่องบิน มีไป กำลัง test เบาะนวดอยู่นะ เป็นไงบ้างเจ ความรู้สึก
สบายมากเลย
ฮะ สบายมากเลย <laughs> อะไรเนี่ย 1 โทเค็นเหรอ ได้กี่นาที 10 นาที มาเวลเล่น Roblox ละ นี่กำลังวุ่นกับการทำ อาหารมาให้แม่กิน มีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้อะไรครับ
แกงจืด
แกงจืด แกงจืดใส่ไข่ มื้อนี้เรามาฝากท้องกันที่ร้านโกปีนะนี่ คนเยอะมากต้องต่อคิวนะ อาหารก็จะเป็นอาหารติ่มซำ นี่นะมีบักกุเต๋ มีติ่มซำต่างๆ อร่อยไหมเวล เวลกินอะไรมั่ง
เกี๊ยวซ่าทอด
เกี๊ยวซ่าทอด อันนี้เป็น
ขนมจีบ
ขนมจีบหมูแล้วก็ซาลาเปาไส้ครีมนะ มาวินกินอะไรครับ เกี๊ยวซ่า รสชาติเป็นไงคะ ถูกใจไหมยี่อึกเป็นคนพามาขอเจี๊ยะ
วันนี้มาวิน Marvel on the way ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องมาวิน Marvel on the way เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย